สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ พบกับผมตั้นใต้โต๊ะคอม แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ Acer Aspire 7 ครับ ซีรีส์ Aspire นี่เราก็คุ้นชื่อกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่า Aspire 7 เครื่องนี้เป็นอีกหนึ่ง notebook ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยสเปคของมันมาพร้อมกับ CPU AMD RYZEN 7 5700U RAM 8 GB DDR4 bus 3,200 MHz การ์ดจอ Nvidia Geforce GTX 1650 Laptop SSD 512 GB หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS มี Windows 10 Home ของแท้มาให้ ตัวเครื่องเนี่ย ตัวนี้รับประกันให้ 3 ปีเต็มแบบ On-Site Service ด้วยนะครับ ราคาค่าตัวเพียงแค่ 23,900 บาทเท่านั้น ถือว่าเป็น notebook ที่คุ้มค่ามากในราคาที่ต้องจ่ายไป แล้วก็ได้ CPU ถึง RYZEN 7 นะครับ แต่ต้องบอกกันว่า RYZEN 7 ตัวนี้ รหัส U ลงท้ายเนี่ย มันคือตัวประหยัดพลังงานครับ ไม่ใช่ตัวประสิทธิภาพสูงลงท้ายด้วยรหัส H ที่อยู่ใน notebook gaming นะครับ ตัวนี้เป็น RYZEN 7 5700U เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเรื่อง core เรื่อง thread ก็จัดเต็ม 8 core 16 thread มั่นใจได้ในเรื่องความแรงแล้วก็การทำงานด้านต่างๆนะครับสำหรับการดีไซน์การออกแบบรูปร่างหน้าตาตัวเครื่อง body ทั้งตัวนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นพลาสติกทั้งตัวเครื่อง ส่วนบานฝาพับครับเป็น plate เรียบๆมาพร้อมกับโลโก้ Acer สีเงาเงินโครเมียมอยู่ตรงกลาง เรียบง่ายครับ แล้ว texture พื้นผิวทั้งตัวเครื่องเนี่ยผมชอบมากเลยตรงที่มันทำความสะอาดได้ง่าย เมื่อมองดูแล้วเนี่ยการทำสีพื้นผิวมันค่อนข้างจะดูคล้ายกับโลหะด้วยนะครับ จับไปทีแรกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะนี่พลาสติกหรือโลหะ ถือว่าพื้นผิวทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบานฝาพับเนี่ยสามารถกางได้ถึง 180 องศากันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ notebook ที่สามารถกางได้มากขนาดนี้นะครับ สะดวกมากในการใช้งานในหลากหลายอิริยาบถหรือว่าจะเปิดหน้าจอกางให้สุดเลย แล้วก็ให้คนที่นั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยดูจอเราแบบแนวนอนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องมิติตัวเครื่องเนี่ยผมลองปิดตัวเครื่องดูนะครับ มันอาจจะดูหนาๆหน่อยถ้าเทียบกับพวก Ultrabook นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Gaming Notebook เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ Gaming Notebook นะครับ ด้วยความหนาของมันอยู่ที่ 2.29 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่ 2.15 กิโลกรัม ก็ถือว่าไม่ได้หนาเกินไป แล้วก็น้ำหนักไม่ได้มากเกินไปนะครับ ก็สามารถใส่กระเป๋าที่แถมมาให้พกพาไปทำงานได้ทุกวันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องอะแดปเตอร์เนี่ย ตัวอะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์ขนาด 135 วัตต์นะครับ รูปร่างหน้าตาก็ออกจะธรรมดาธรรมดาไปสักหน่อยนึง แต่ว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 250 กรัมรวมสายไฟนะครับ แล้วเมื่อเราเปิดตัวเครื่องขึ้นมานะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าบานฝาพับเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างมากนะ ต้องใช้ 2 มือช่วยในการเปิดนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS ขนาดสัดส่วนหน้าจอกับขอบตัวเครื่องเนี่ย Screen to Body Ratio นะครับ จะอยู่ที่ 81%เท่านั้นนะครับ แล้วก็ขอบจอข้างๆเนี่ยถือว่าบางมากๆเลยทีเดียว อีกทั้งหน้าจอเป็นจอผิวด้าน Anti Glare ครับ ขอบเขตสีเนี่ย sRGB จะอยู่ที่ 66%เท่านั้น แล้วก็ในส่วนของขอบจอด้านบนเนี่ยก็จะมาพร้อมกับกล้องเว็บแคมความละเอียด HD แล้วก็ไมโครโฟนแบบสเตอริโอมาให้นะครับ ตรงนี้คือขอบยางป้องกันหน้าจอไปกระแทกกับตัวคีย์บอร์ดนะครับ ส่วนขอบจอด้านล่างก็จะมีโลโก้ Acer พร้อมกับโลโก้ Aspire อยู่ด้านล่าง ถัดมาครับที่ตัวบริเวณคีย์บอร์ด ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับคีย์บอร์ดแบบ Full Key 104 ปุ่ม มีตัว numpad แป้นตัวเลขมาให้ด้วย รวมถึงปุ่ม power ครับอยู่บริเวณมุมขวาบน กลมกลืนไปกับตัวคีย์บอร์ด กดไป 1 ทีไม่มีดับนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามือจะกดพลาดไปโดนแล้วเครื่องจะดับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีไฟลอดใต้ปุ่มนะครับ ปรับแต่งแสงไฟที่ปุ่ม F8 กดได้ 1 step เท่านั้นนะครับ ปิดกับเปิดไฟ ก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถดูคีย์บอร์ดในที่ที่มีแสงน้อย มองเห็นปุ่มกดมองเห็นตัวอักษรได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้ว feel การกดปุ่มของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกับพวก gaming notebook นะครับ ระยะ Key Travel เนี่ยค่อนข้างสูง ใช้งานได้ดี แต่ว่าเอาจริง ๆ เรื่องการเล่นเกมกับคีย์บอร์ด notebook อย่าง Aspire เนี่ยผมว่าต่อคีย์บอร์ดแยกเล่นเกมจะสามารถเล่นได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ระยะ Key Travel มันตื้นไปถ้าเทียบกับคีย์บอร์ดปกตินะฮะ ถ้าใครเป็นเกมเมอร์ควรต่อคีย์บอร์ดแยก แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วๆไปนะครับ เช่นพิมพ์งานหรือว่าเอาไปใช้ทำงานแบบเอกสารอะไรพวกนี้เนี่ย แป้นตัวเลขแป้นคีย์บอร์ดแบบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอแน่นอนนะครับ แต่ก็จะมีปุ่มที่ถูกย่อลงมานะครับ เช่นตัว ESC แล้วก็ F1 ถึง F12 function key ด้านบนเนี่ยจะถูกหั่นครึ่งเลย ปุ่มตัวหนอนเปลี่ยนภาษานี่ก็จะมีขนาดค่อนข้างเล็กนิดหน่อยนะครับ อาจจะกดได้ยากนิดนึง ส่วนตัว Arrow Key ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบย่อ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นคนที่เล่นเกม แล้วก็ต้องการใช้ปุ่ม Arrow Key เนี่ยอาจจะกดไม่ถนัดได้นะครับ แต่ในส่วนการวาง layout ปุ่มกดคีย์บอร์ดต่างๆ ก็ถือว่าวางได้อย่างสวยงามเหมาะสมกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ถัดมาครับที่ตัว touchpad ตัว touchpad เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ เยื้องลงมาจะไม่ได้ถูกติดตั้งอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็มีการ coat ผิวที่ค่อนข้างจะลื่นนะครับทำให้เราสามารถใช้งานเจ้าตัว touchpad เนี่ยได้ค่อนข้างจะลื่นมือนะครับ อีกทั้งปุ่มกดเป็นแบบซ่อนปุ่มด้วย คลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างจะนุ่มๆนะครับ นุ่มๆกดง่าย ไม่แข็งกดลงไปป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กต้องใช้แรงกดเยอะจนนิ้วสั่นอะไรขนาดนั้นนะครับ เจ้า touchpad ตัวนี้เนี่ย feel การสัมผัส feel การใช้งานถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่เขาให้มาด้วยก็คือนี่ครับ ตัว fingerprint สแกนลายนิ้วมือ อยู่บริเวณมุมซ้ายบนของ touchpad ครับ เวลาเราใช้งาน touchpad นะครับก็อาจจะกดพลาดไปโดนตัวสแกนลายนิ้วมือบ้างอะไรบ้างให้รำคาญมือเล่นนะครับ จริงๆ ผมว่าตัวสแกนลายนิ้วมือเนี่ยควรเอาอยู่วางไว้ข้างนอกจะดีกว่า แต่ว่าอันนี้เขาวางไว้รวมกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆนะครับ มาพร้อมกับสติกเกอร์ AMD RYZEN 7 5000 Series สติกเกอร์ Nvidia Geforce GTX แล้วก็สติกเกอร์ 3 Hour Service เสียส่งซ่อมรอรับได้ภายใน 3 ชั่วโมง รวมไปถึงสติกเกอร์ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ตรงนี้เลย Aspire 7 มาพร้อมกับ Narrow Bezel นะครับ จอขอบบาง หน้าจอแบบ Full HD มุมมองกว้าง คีย์บอร์ดมีไฟ backlit มาพร้อมกับ Wi-Fi 6 แล้วก็รองรับพอร์ต HDMI ด้วย แล้วก็ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ เริ่มมาที่ฝั่งขวามือ ก็จะมาพร้อมกับ USB 3.2 2 พอร์ตนะครับ ส่วนพอร์ตนี้เป็นตัว power delivery นะครับ ถึงแม้ว่าเรา shutdown ตัวเครื่องปิดฝาไว้นะครับ ก็ยังสามารถชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ กลายสภาพ notebook เราเป็น power bank นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว USB Type C 3.2 นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เป็น HDMI RJ45 พอร์ต LAN แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Kensington Lock นะครับ ส่วนพอร์ตทางขวามือก็จะมาพร้อมกับแจ็ค 3.5 Audio Mic and Headphone Combo USB 2.0 อันนี้เสียบใช้แล้วจะคันๆหน่อยนะครับ แค่ 2.0 เอง นี่ปัจจุบันแล้วน่าจะเป็น 3.2 ให้มาได้แล้วนะครับ ไฟแสดงสถานะตัวเครื่อง แล้วก็ไฟ DC in เสียบอะแดปเตอร์ นี่ครับ มีช่องระบายความร้อนด้านข้างอีกหนึ่งช่องแบบ Gaming Notebook เลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องที่ด้านหลังตรงนี้เนี่ย ก็จะมาพร้อมกับแผงระบายความร้อนที่เป็นแบบทองแดงนะครับ มองเข้าไปเห็นฟินระบายความร้อนขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเรื่องการระบายความร้อน notebook เครื่องนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนทดสอบดีกว่าว่าเป็นยังไง ส่วนตัวเครื่องด้านใต้ครับ มาเป็นฝาพลาสติกบอกเลยว่าเป็นพลาสติกที่เนื้อหนามากๆนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับดูดลมเข้า เป็นแผงที่มีขนาดใหญ่ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีด้วย มีพัดลมนะครับ2ตัววางอยู่ข้างในแบบคู่ heat pipe ทองแดงเห็นไหมชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวช่องระบายความร้อนด้านข้างตรงนี้อีก 1 ช่อง ส่วนช่องลำโพงครับอยู่ตรงนี้แยกซ้ายแยกขวากันแบบสเตอริโอนะครับ ส่วนเรื่องเสียงลำโพงนะครับให้เสียงที่ดังฟังชัดเบสเนี่ยค่อนข้างตึบอยู่พอสมควรนะครับ แต่ขาดความกระชับแล้วก็ Impact เล็กน้อย ส่วน detail รายละเอียดของตัวเสียงเนี่ยอยู่ในขั้นกลางๆครับ ไม่ได้ฟุ้งฟริ้งกิงกล่องแก้ว แต่ฟังแล้วก็เข้าใจ ก็สามารถใช้งานดูหนังฟังเพลงได้อย่างดูดีไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องเสียงดนตรีต้องแบบไฮไฟเนี่ย ตัวนี้ก็จะมี Bluetooth 5.0 นะครับ เราก็สามารถไปซื้อพวกลำโพงบลูทูธคุณภาพดีๆเนี่ยมาใช้งานร่วมกับเจ้า Aspire 7 เครื่องนี้ได้นะครับ ส่วนการแกะอัปเกรดเนี่ยผมก็ต้องบอกว่า Aspire 7 นะครับถูกออกแบบมาให้เราสามารถอัปเกรดได้ง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถแกะได้ง่ายๆด้วยโดยการถอดน็อตออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็เราค่อยๆ งัดฝาตัวเครื่องออกมาอย่างช้าๆ แล้วก็ระมัดระวัง ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องยากในการแกะ notebook เครื่องนี้นะครับ นี่เพียงแค่นี้ครับ แล้วก็ยกฝาออกมา สิ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็คือตัวชุดระบายความร้อนมาพร้อมกับพัดลมคู่ แล้วก็ตัว heat pipe ทองแดงพร้อมกับครีบฟินระบายความร้อนทองแดงแบบเปลือยๆกันเลยนะครับ ไม่ได้มีการพ่นสีทำรมดำอะไรมาแต่อย่างใด ถือว่าดูดิบมากๆเลยงานตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว heat pipe เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 เส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น CPU อาจจะดูเหมือนว่า heat pipe ไม่ได้เยอะนะครับ แต่อย่าลืมว่า CPU ตัวนี้เป็นรหัส U กินไฟน้อยแล้วก็ปล่อยความร้อนต่ำ ดังนั้นเรื่องระบบระบายความร้อนเนี่ยออกแบบมาประมาณนี้ก็ถือว่าน่าจะเพียงพอแล้วแหละนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว RAM ครับให้มาแล้ว 1 แถวเป็น RAM 8 GB เราก็สามารถอัปเกรดแรมเพิ่มเติมได้อีก 1 แถวที่บริเวณนี้นะครับ จะเอาอีก8 กิกมาใส่เป็น 16 กิกก็ได้ 2 อันรวมกัน8บวก8เป็น 16 ส่วน SSD นะครับก็มีมาให้แล้ว 1 ตัวขนาด 512 GB แบตเตอรี่ในตัวเครื่องนะครับเป็นแบตแบบ 3 เซลล์ขนาดความจุไม่มีบอกนะว่าเท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยว่าข้อดีของ CPU รหัส U นะครับคือมันประหยัดพลังงาน notebook เครื่องนี้ก็เลยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ 6-7 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ปกติ gaming notebook จะได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงไม่เกินนี้ อาจจะบางเครื่อง 3 2 1 บางเครื่องอาจจะได้ประมาณ 3 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้ถือว่าแบตอึดมากๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องประกอบตัวเครื่องเข้าที่เดิม แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันดูครับว่าเจ้า Aspire 7 เครื่องนี้จะแรงจะเย็นแค่ไหนไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่โปรแกรม CPU Z ครับ CPU เป็น AMD RYZEN 7 5700U 7 นาโนเมตร ตัวนี้มี Core Thread อยู่ที่ 8 Core 16 Thread นะครับ Cache L3 อยู่ที่4 MB คูณ 2 เป็น 8 MB RAM 8 GB DDR4 bus 3,200 MHz เป็น Single Channel ตัว RAM ผลิตโดย SK Hynix นะครับ ส่วนการ์ดจอให้ GeForce GTX 1650 พร้อมกับ AMD Radeon Graphics on CPU มานั่นเอง ส่วนประสิทธิภาพความแรงเมื่อเทียบกับ i7 10700 นะครับ โอ้โห นี่มัน CPU notebook เหรอเนี่ย ทำไมแรงจัง เพราะว่าความแรงครับมันต่างกับ i7 10700 บนเดสก์ท็อปเพียงแค่ 9%เท่านั้น รวมถึงความแรง Single Thread เนี่ยต่างกันแค่ 1%เท่านั้นนะครับ ถือว่า CPU RYZEN 7 5700U ตัวนี้เนี่ยแรงแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับ ส่วนการ์ดจอครับ Nvidia Geforce GTX 1650 เทคโนโลยีการผลิต 12 นาโนเมตรครับ มี CUDA Core อยู่ที่ 896 หน่วย แรมให้มา 4 GB แบบ G DDR6 ชิปแรมจาก Micron นะครับ ส่วนความเร็ว boost สูงสุดอยู่ที่ 1,515 แล้วก็ความเร็ว Memory อยู่ที่ 1,500 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนการทดสอบ CPU กับโปรแกรม Cinebench R20 นะครับ อุณหภูมิ idle ของ CPU เปิดเครื่องไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 40-50 องศาเซลเซียสไม่เกินนี้นะครับ แต่เมื่อทำการทดสอบปั๊บ อุณหภูมิพุ่งพรวดครับ ขึ้นไปสูงแตะ 60 แล้วค่อยๆ ทะยานขึ้นไปเรื่อยๆ จนไปหยุดอยู่ที่ประมาณ 68 องศาเซลเซียส ยังไม่เกิน 70 นะครับ แล้วก็ใช้พลังงานไปเพียงแค่ 38 วัตต์เท่านั้นนั่นเอง บนความเร็ว clock speed ครับ อยู่ที่ 3.5 กิกะเฮิรตซ์เฮ้ย นี่มัน CPU notebook ที่ลงท้ายด้วยรหัส U ใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันแรงจังเลย ถือว่าประสิทธิภาพไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ความแรงของมันเกินตัวไปอย่างมากครับ ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ครับ 72 องศาเซลเซียส ที่ความเร็ว 3.5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนคะแนน Cinebench R20 สามารถทำได้สูงถึง 3,812 คะแนนเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห แรงมาก ๆ ครับ มาต่อกันที่การเล่นเกมนะครับ เกมแรกกับเกม Player Unknown Battleground กราฟิกปรับไปเลยครับ Ultra บนความละเอียด Full HD ครับ มาดูกันซิว่า notebook ราคาไม่เกิน 25,000 เครื่องนี้เนี่ย มันจะเล่นได้ลื่นหรือเปล่านะครับ ที่ภาพระดับ Ultra เลยนะ โดดร่มลงมาครับ frame rate แตะพื้นอยู่ที่ประมาณ 30 เฟรมเท่านั้น ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเริ่มออกวิ่งได้ 7 9 ไม่ได้มีดอกบัวมารองรับนะครับ แต่ว่า frame rate เนี่ยพุ่งไปสูงถึง 70 เฟรม per sec นะครับ ถือว่า frame rate เนี่ยทำออกมาได้สูงมาก บนพื้นที่ป่านะครับ ส่วนพื้นที่ในเมืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 90 เฟรม per sec นะครับ แตะ100บ้างในบางช่วง ถือว่าทำ frame rate ได้สูงมากนะครับ ส่วนแรมตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่8 GB แต่เล่นเกมจริงๆ ใช้ไปประมาณ 6.8 GB ซึ่งถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับเกม PUBG แต่ว่าอย่าลืมครับ CPU AMD Ryzen เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วย RAM 2 แถว Dual Channel นะครับ ดังนั้นซื้อมานะครับ ใครที่จะเล่นเกมผมแนะนำว่าอัปเกรด RAM เพิ่มเป็น 16 GB จะช่วยดึงประสิทธิภาพสูงสุดจาก Ryzen 7 5700U ได้มากกว่านี้ แล้วก็ทำ frame rate ได้มากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงอุณหภูมิครับ อุณหภูมิการ์ดจออยู่ที่ประมาณ 67 องศาเซลเซียสเท่านั้นนั่นเองนะครับ ดูจาก GPU 2 นะ ส่วน GPU 1 เนี่ยคือกราฟิก on CPU ซึ่งจะเข้ามาช่วยประมวลผลลดภาระการทำงานของการ์ดจอหลักนั่นเองนะครับทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น รวมไปถึงปล่อยความร้อนน้อยลงด้วยนะครับ ส่วนอุณหภูมิ CPU ขณะเล่นเกมเนี่ยพุ่งสูงแตะ 80 องศานะครับสำหรับ CPU Ryzen 7 ตัวนี้ ส่วนอุณหภูมิ CPU ครับอยู่ที่ประมาณ 70 ไม่เกิน 80 องศาเซลเซียส ส่วนเปอร์เซ็นต์การทำงานโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ 28%ถึง 30%ไม่เกินนี้สำหรับการนำมาเล่นเกม PUBG นะครับ ดังนั้นเนี่ยการ์ดจอแรง CPU แรงเล่นเกมลื่น ก็สามารถนำไปสตรีมมิ่งเกมได้อีกด้วย เพียงแต่ว่าคุณต้องอัปเกรดเพิ่มแรมเป็น 16 GB นะครับ ผมบอกเลยว่าราคา 23,900 กับ Aspire 7 เครื่องนี้ เล่นเกม PUBG พร้อมกับสตรีมเกมได้แบบสบายๆ อย่างแน่นอนนะครับ ใครเป็นสตรีมเมอร์งบไม่มาก เครื่องนี้ผมแนะนำเลย เกม PUBG อาจจะดูสเปคเบาไปครับ มาเล่นกับเกม Battlefield 5 เกมที่กินสเปคหนักๆ กันดีกว่านะครับ เกมนี้ปรับกราฟิกเป็น Low เปิด DirectX 12 ความละเอียดที่ Full HD นะครับ ซึ่งก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆไหมดูกันครับ frame rate ที่ทำได้อยู่ในช่วงประมาณ 40 ปลายๆ จนถึงประมาณ 70 ต้นๆ จะอยู่ในช่วงประมาณนี้ครับ ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วย แต่ว่า frame rate เฉลี่ยส่วนใหญ่ครับจะป้วนเปี้ยนกันอยู่ที่ประมาณ 60 เฟรมต้นๆ เท่านั้น ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ frame rate มันนิ่งๆ ลดอาการ tearing ภาพขาดภาพฉีกเนี่ย เปิด VSync ช่วยครับ เล่นเกมได้ลื่นๆ อย่างแน่นอนที่ frame rate 60 เฟรมล็อกไว้เลยนะครับ ส่วนการทำงานของ CPU ครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่มีคน 64 คนอยู่ใน map เดียว แถม map ใหญ่ด้วยก็ใช้ CPU ไปประมาณ 60-70% นะครับ ส่วนเรื่องความร้อนเนี่ย CPU อุณหภูมิสูงถึง 86 องศาเซลเซียสนะครับ จากที่วัดได้สูงสุด ถือว่าเป็นเกมที่กินสเปคหนักจริงๆนะครับ แต่เรื่อง RAM ครับ อย่าลืมว่าเครื่องนี้ RAM 8 GB ปกติแล้วเล่นด่าน Iwo Jima RAM ขั้นต่ำ8 GB ไม่พอนะครับ แต่ตัวเกมเนี่ยมันจะทำการ Optimize ให้พอดีกับ RAM 8 GB นะครับ แต่ว่า frame rate ที่แท้จริงครับ ไม่ใช่แค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรด RAM 2 แถว Dual Channel 16 GB ยังช่วยลดอาการกระตุกในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกม Battlefield 5 รู้ดีว่าต้นเกมเนี่ยกระตุกมากแค่ไหนนะครับ แล้วในส่วนของการทำงานการ์ดจอครับ ชิลๆเลย 65 องศาเซลเซียส ใช้งานประมาณ 70-80%ไม่เกินนี้นะครับ ซึ่งการ์ดจอ 2 ตัวทำงานประสานกันได้เป็นอย่างดี รีด frame rate ออกมาได้นิ่ง ๆ ครับ ประมาณ 50 ต้นๆ 60 กลางๆ ไม่ว่าจะเจอรถถังเครื่องบินทิ้งระเบิดศัตรูเยอะมากแค่ไหน ก็เล่นได้ไม่มีหวั่นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเกม Battlefield 5 เล่นได้ลื่นขนาดนี้นะครับ เกมอื่นๆบนโลกใบนี้ก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลแน่นอนนะครับ เพียงแค่ปรับกราฟิกให้เหมาะกับตัวเครื่องเท่านั้นนั่นเอง แล้วก็ใครที่เป็นสตรีมเมอร์ครับ อยาก stream เกมแน่นอนครับ เพิ่ม RAM 16 GB คุณสามารถเล่นเกมไป stream เกมไปได้ทุกเกมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Acer Aspire 7 เครื่องนี้เป็น notebook ที่ผมแนะนำเป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า Acer Aspire 7 เครื่องนี้ครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็น notebook ที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆ เพราะว่าจ่ายเงินไปเพียง 23,900 บาท ยังไม่ถึง 25,000 เลย แต่ว่าได้ CPU RYZEN 7 8 Core 16 Thread นะครับ ถึงแม้ว่าเป็นรหัส U ก็เถอะ แต่คือมันแรงมาก แล้วก็การ์ดจอ 1650 ตัวนี้เนี่ยทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้ อย่างที่ผม test ไปนะครับ คือ Battlefield 5 เล่นได้ เกมอื่นๆเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลย อย่าง Cyberpunk อะไรเงี้ยก็สามารถเล่นได้แน่นอนครับ แต่ว่าเกมที่กินสเปคหนักๆ ก็อาจจะต้องปรับกราฟิกให้มันเหมาะสมด้วย แต่ว่าหลักๆ แล้วมันไม่ใช่ notebook gaming ครับ เจ้า Aspire 7 เครื่องนี้เนี่ย ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เรื่อง frame rate ต้องสูงๆ เป็น100เฟรม 120 เฟรม จริงๆ เล่นเกม 60 เฟรม เปิด VSync ให้ภาพนิ่งๆ frame rate นิ่งๆ เนี่ย ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเล่นเกมบน Aspire 7 เครื่องนี้นะครับ อีกทั้งครับ ใครที่จะเอาไปทำงานไม่ว่าจะเป็นงานด้านตัดต่อวิดีโอทำ Photoshop หรือว่างานที่ต้องใช้การ render อะไรพวกนี้เนี่ย เจ้าเครื่องนี้ก็ยังสามารถตอบโจทย์การทำงานด้านนั้นได้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Creator Content Editor นักตัดต่อเตอร์ หรือว่านักเขียน content Photoshopper ทั้งหลายเนี่ย ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ เป็น notebook อเนกประสงค์ครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ Ultrabook เท่านั้นเอง ดังนั้นเรื่องความหนาเรื่องมิติ เรื่องน้ำหนักตัวเครื่องมันก็จะค่อนข้างมากนิดนึงถ้าเทียบกับ Ultrabook ดีๆสักเครื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยความหนาของมันเนี่ยทำให้ระบบระบายความร้อนดีกว่า สเปคแรงกว่านะครับ แล้วก็หน้าจอที่ใหญ่กว่า มีคีย์บอร์ดที่มีตัว numpad มาให้ด้วย โดยรวมเนี่ยข้อดีข้อเสียต่างๆ ถือว่าหักล้างไปนะครับ แต่จุดหลักๆที่มันขัดใจผมเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เรื่อง ก็คือเรื่อง USB 2.0 ที่เขาให้มา นี่ปี 2021 ยังคงให้มาอยู่ แล้วก็เรื่องที่ไม่สามารถอัปเกรด SSD เพิ่มเติมได้ ถ้าอยากจะอัปเกรดเนี่ยก็ต้องถอดของเก่าออก แล้วก็ซื้อตัวใหม่ที่ความจุเยอะกว่าใส่เข้าไปนะครับ แทนที่จะพื้นที่บนเมนบอร์ดเหลือก็ทำสล็อต M2 เพิ่ม จะได้ใส่ SSD เสียบป๊อกเข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องถอดของเก่าออกนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ถ้าผมจะแนะนำเพื่อนสักคนหนึ่งเนี่ยว่า เฮ้ยมึง มี notebook มาแนะนำเห็นกำลังหา notebook อยู่ เอาเครื่องนี้ไปใช้ครับ Acer Aspire 7 RYZEN 7 ราคา 23,900 บาท สามารถตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้หลาย ๆ ด้านอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าถ้าเครื่องนี้ราคาแพงไปก็จะมีรุ่นที่เป็น RYZEN 5 นะครับ เพียงแค่ 21,900 บาทเท่านั้น ราคาถูกลงอีก 2,000 บาท ก็เลือกสเปค เลือกรูปแบบการใช้งานให้เหมาะสมกับเรานะครับ แต่ถ้าใครสนใจ Aspire 7 เครื่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกๆ คนที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณทาง Acer ด้วยที่ส่งเจ้า Aspire 7 เครื่องนี้มาให้ผมได้ review กัน แล้วผมตั้นใต้โต๊ะคอมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย